ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อแคปมูอัพพาวเวอร์ซิเดน ผมสอนเรื่องจิตวิญญาณครับ สอนจิตวิญญาณมหาสติ ศัพท์มันจะยากๆหน่อยนะ แต่ว่าก็ฟังไปก่อน โอเค จดคำนี้ก่อนครับ ผมเพิ่งได้คำนี้มาคำว่ารับรู้แล้ว อย่าพึ่งรับเอาขีดเส้นใต้3เส้นเลย มีคนมาบอกอะไรคุณเนี่ย อย่าปลงใจ อย่าปลงใจหลงเชื่อ หรือใครจะพูดคุณเองเนี่ย ต้อง อย่าพึ่งพอพานพอพึ่งอย่าพึ่ง หลงเชื่อปลงใจ โดยเด็ดขาดคุณต้องไตร่ตรองผ่านหัวสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาของคุณผ่านจิตวิญญาณของคุณก่อนเสมอ หมายความว่าคุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่คุณต้องไตร่ตรองใคร่ครวญด้วยตัวของตัวเองทุกครั้ง iMoL พูดแคบหมูพาวเวอร์พูดโค้ชไอพูดอง ต้องมีอะไรต้องมีตัวกรองตัวหนึ่งก่อน ถ้ามันใช่แปลว่าคุณต้องอารมณ์ดีใจคุณต้องฟู ถ้ามันไม่ใช่พลังงานคุณถูกดูดทันทีคุณออกจากตรงนั้นแล้วไปที่อื่น ไม่ทะเลาะเบาะแว้งแผ่เมตตาไปไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนคนนั้น เพราะใจคุณอยู่สูงกว่าฟังนะครับคีย์คือเราไม่ทะเลาะเบาะแว้งด้วยเจอองคุลิมานทำไงก็แผ่เมตตา อย่าเสียเวลากับองคุลิมานเพราะองคุลิมานขโมยเวลาคุณผมบอกเขาเลยองคุลิมานมีอยู่รอบตัวคุณเสมอ อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนคุณน้องคุณน้องแท้ๆเลยนะพี่ชายคุณพี่สาวคุณลูกคุณ สามีคุณภรรยาคุณลูกค้าคุณ คนที่คุณไว้ใจมากที่สุดส่วนใหญ่แล้วจะแอบเป็นองคุลิมานเพราะเขาจะย่องเหมือนเสือ ย่องเข้ามาเบาๆเบาๆเบาๆและแอบฝังทัศนคติด้านลบให้คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยเช่นมันจะมีประมาณว่า ตึ๊ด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  พอฟังบ่อยเข้าบ่อยเข้าคุณก็แรกคุณไม่เชื่อแต่เขาจะแอบฝังอ่ะเขาแอบทุกคุณก็แอบลบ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 สุดท้ายคุณเชื่อ ระวังนะระวังเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องฝึกวิชาคุณต้องฝึกสมาธิขั้นสูงและจับสัญญาณนี้ว่าไอสารที่เขาให้เรามาที่เราไว้ใจเขาในฐานะที่เขาอยู่ใกล้ตัวเรานะอาจจะเป็นพ่อแม่เราเพื่อนเราคือเราไว้ใจเขามาเขาคงไม่ลบหรอกจริงๆเขาแอบลบอยู่แต่อ้างว่าหวังดีฟังดีนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆเขาชอบอ้างว่าหวังดีเขาหวังดีนะ ไม่ เพราะร้อยทั้งร้อย 99.99 มนุษย์ติดเสพติดทัศนคติด้านลบ negative thinking คนที่บวกได้คือใช้สมองด้านซีกขวา เท่านั้นคือจินตนาการถึงจะบวกส่วนใหญ่ใช้ซีกซ้ายครับ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคนตอบ2ไม่ ต้องตอบว่าไม่ใช่2มันต้องใช้ข้างขวามันต้องเป็น11หรืออะไรก็ได้ แต่11มันจะโดนสั่งปรับสั่งไล่ออกสั่งเป็นคนไม่ดีสั่งเป็นคนผิด เด็กคนนั้นจึงถูกความกลัวใช่คุณกำลังถูกใครบางคนยัดเยียดความกลัวฝังเข้าไปที่ซิลิบัมคุณเลยอ่ะ ความกลัวเท่ากับไม่กล้า ไม่กล้าเท่ากับไม่กระตุ้นต่อมไพเนียลไม่กระตุ้นต่อมไพเนียลเท่ากับดวงตาที่สามไม่เปิดเมื่อดวงตาที่สามไม่เปิด คุณจะกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาซึ่งรอรับเงินเดือนโอ้โหสอนแพงวันนี้ คือการมนุษย์เป็นเงินเดือนคือทาสครับ ทาส บางคนคิดว่าเฮ้ยถ้ายุคนี้จะเอายังไงดีวะเพราะวันการนั้นมันเป็นการเรื่องรุนแรงอ๋องั้นฉันออกแบบระบบการศึกษา คุณเรื่องแกะรอยตามผมนะงั้นฉันสร้าง certificate ให้พวกเจ้า bachelor master PhD ตึ๊ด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 แล้วก็มีเงินเดือนตามนั้น มันเป็นอาชีพที่มั่นคงนะ นะมันยัดมั่นคงให้เราก่อนเลยมั่นคงนะ คุณรู้ไหมข้าราชการไทยเป็นยังไงกูกูกู้กูกูกู้อยู่นั่นแหละมีคุณรู้ไหมเขากู้แป๊บเดียวมัน60แล้วอ่ะเฮ้ยมันมาเร็วอย่างเงี้ยในบอกมั่นคงนะ กู้อยู่นั่นแหละกู้บ้านกู้รถโอ้แล้วแบบออกรถออกเร็วมากอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังเรื่องการศึกษาที่มีใครบางคนแอบเซ็นสลักหลังว่านี่คือ certificate ถ้าคุณใบได้มานี้ไปแล้วคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยไม่ใช่มันแค่มั่นคงมั่นคงตรงข้ามกับมั่งคั่งร่ำรวยจด พวกเราต้องต่อต้านอาการมั่นคง อะไรที่มั่นคงมั่นคงไม่เอา มั่นคงมั่นคงไม่เอาเพราะมั่นคงเท่ากับอะไรเท่ากับทาส คุณจะไม่ได้ฉายแววเป็นแสงเจิดจรัสกับความเป็นตัวเองเลยคุณถูกกรอบที่คนเขียนเซอร์มันเขียนไว้ว่าคุณต้องตึ๊ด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 รู้สึกตัวอีกทีคุณ60แล้วอ่ะอย่าทำอย่างนั้น คุณต้องลุกขึ้นมาแล้วประกาศอิสรภาพทวงคืนความมั่งคั่งร่ำรวยที่สื่อหลักและดารากอบโกยผูกขาดไว้แต่เพียงผู้เดียวเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้คุณลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย แล้วคุณก็ฟัง iMoL เยอะๆเพราะ iMoL เขาเก่งด้านเศรษฐกิจการเงินมากเขาเป็นวิศวกร บวกกับโค้ชไอซ์บวกกับแคปหมูอัพพาวเวอร์อาจารย์ของอาจารย์อยู่ข้างบน ลูกใหญ่มากๆเลยกลับเข้ามาเรื่องของทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะ ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะต้องสื่อสารผ่าน love ความรัก เพราะถ้าคุณไม่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องคุณต้องรักเพื่อมนุษย์รักแบบ unconditional love อะคือว่ารักทุกสรรพสิ่งรักต้นไม้รักดอกไม้รักเพื่อนที่คนที่มาฟังเรา โดยที่ตัดเรื่องเงินออกไปก่อนตัดเรื่องขายของออกไปก่อน จงเป็นผู้ให้อย่างบริสุทธิ์ที่คุณเมื่อคุณให้ขีดสุด คนเขาซื้อคุณเอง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  อีกทีนะครับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีสอนแคบหมูไว้ว่าแคบหมูเธอต้องขายเหนือขายหมายความว่าเธอไม่ต้องขายเลย ผู้คนทั้งหลายอยากได้สินค้าหรือบริการของแคบหมูกันไปเอง ถึงขนาดต้องตะเกียกตะกายเลยครับ ผมยังไม่ลงลึกนะมันต้อง take course กัน ก็ take course ผ่าน iMoL แหละเพราะเรียนกับผมเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกคุณต้อง qualify ผ่าน iMoL ก่อนถ้า iMoL เขา qualify ผ่านคุณคุณถึงจะมีสิทธิ์เจอผมถ้าไงแล้วก็ลงผ่าน iMoL ลงผ่านโค้ชไอซ์แล้วค่อยเจออาจารย์ของอาจารย์ ถ้าคุณผ่าน qualify มันผมจะพาคุณไปเจอท่านอาจารย์บัณฑิตคืออาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์มันไปแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับทุกๆท่าน
สวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ